อีกสองหนุ่มจากสองละครดังที่แฟนๆต้องปลื้มสุดๆ บอยพิษณุแกะรอยรัก และ Tui เกียรติกมลถึงร้ายก็รัก เพราะความน่ารักและความดีนอกจอทำให้ทั้งสองได้รับรางวัลลูกกตัญญูประจำปีนี้ SeeSanBanTueng ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ก่อนเข้ารับรางวัลลูกกตัญญูในวันแม่ปีนี้สองหนุ่มบอยพิษณุและ Tui เกียรติกมลก็บุกไปเอาใจแฟนคลับขาโจวัยละอ่อนที่โรงเรียนเซ็นต์จอห์นให้น้องๆได้บอกรักแม่กันก่อนใครกับดอกมะลิวันแม่ของสภาสังคมสงเคราะห์งานนี้สองหนุ่มปลื้มกันสุดๆเพราะได้เจอแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ไถ่ถามกันถึงละครดังทั้งแกะรอยรักของพี่บอยและถึงร้ายก็รักของหนุ่ม Tui ว่าเล่นได้อินถูกใจกันสุดๆค่ะ
Feedback กับละครก็ค่อนข้างดีครับก็บอกว่าเรื่องนี้เล่นร้ายนะเจ้าชู้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อวันนี้ก็มีคนพูดถึงร้ายก็รักเยอะครับอาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์จะมีอารมณ์แบบว่าอินนิดๆว่าร้ายนะอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเจอตัวจริงวันนี้เขารู้แล้วว่าไม่ร้ายฮะฮากิ้งกันไปเลยทีเดียวขายดอกมะลิเขาว่าขำกันทั้งโรงเรียนเลยครับวันนี้เพราะวันนี้จะจบแล้วนะฮะก็ติดตามกันดูตั้งแต่ต้นอย่าลืมดูตอนจบแล้วกันว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหนนะฮะกับถึงร้ายก็รักนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเรื่องหน้าฮะ